คอลัมน์ วันเสาร์ที่ปลายซอย สัพพีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปกันหมด กรุงเทพหลวมจนรู้สึกเหงา ว่าเราถูกทิ้งอยู่คนเดียว แต่ความจริงแอบยิ้ม ดี ดี ไปกันหมด ถนนเมืองกรุงจะได้พักหายใจ หลังจากถูกมอไซค์ยันรถบรรทุก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้อ รุมบดขยี้บี้ทับทั้งวันทั้งคืน เรียกว่าสาหัสกว่าทาสตีนตบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทาสสามนิ้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตอนนี้กำลังทยอยเป็นศิลปินเดี่ยวหน้าบัลลังก์ ในขณะที่ไอ้ตี๋หัวตั้งกับศาสดาจอมเพี้ยน หลบมุมจิบไวน์อึกละ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท วางแผนส่งคนแทรกซึมเข้าทุกองค์กรที่มีการเลือกตั้งในทุกระดับทั่วประเทศ ตามยุทธศาสตร์มอด หลบใน ชัยชร กัดเนื้อไม้ วางไข่ ขยายพันธุ์ กว่าเจ้าของบ้านจะรู้ตัวและไหวทัน มันก็ปรุนไปทั้งหลัง รอพังแล้ว โอเค ผมยอมรับได้ ไม่ว่าสังคมไหน ในความเป็นคนที่เท่ากัน ใครฉลาดและล้ำลึกกว่า คนนั้นก็ชนะไป ใครเขลาและตื้นเขินกว่า คนนั้นก็เทียมแอกขี้ข้าขยื่นตีนใต้ความคิดเข้าไป พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ผู้มีปัญญาเท่านั้นที่เข้าถึง คนไทยส่วนใหญ่เป็นพุทธ แต่เนื้อแท้เป็นพุทธในสัมมโนครัวมากต่อมาก เหตุนั้นเลือกตั้งจะเป็นประชาธิปไตยที่กินได้ในสังคมไทยไปอีกนาน จึงไม่ต้องสงสัยแปลกใจว่า คนที่ประชาชนเลือกมาไม่ว่าระดับท้องถิ่นระดับประเทศ ทำไมจึงได้คนอย่างนี้ ประวัติอย่างนี้มาบริหารประเทศตลอดกาล เช่นยิ่งลักษณ์ ชัชชาติ เศรษฐา ต่อไปก็อาจธนาธร ปิยบุตร พันนิกา อมรัตน์ พิธา อุ๊งอิ๊ง กระทั่งรักชนก และท่านโอ๊กอาร์ก งามพร้อมทุกคน ในเมื่อประชาชนเลือกมา เพราะเราต้องเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยเลือกตั้ง คุณภาพคนได้รับเลือกตั้ง สะท้อนคุณภาพคนเลือกตั้ง ดังนั้นคนเลือกกับคนได้รับเลือก คือดัชนีบ่งบอกคุณภาพประเทศ เหตุนั้นไม่ต้องตอบใช่ไหม ว่าปัจจุบันณวันนี้ คุณภาพประเทศไทยอยู่ระดับไหน ก็ระดับปลวกขยายพันธุ์นั่นแหละ การเรียกร้องประชาธิปไตย อ้างประชาธิปไตย ยึดเลือกตั้งเป็นสัญญาประชาธิปไตย เพราะเขาเหล่านั้นศรัทธาเข้าถึงประชาธิปไตยมิใช่หรือ มิใช่หรอก ในสังคมใต้กะโหลกอับชื้นไม่รับแสงส่อง ปลวกชอบหยอดไข่ขยายพันธุ์ ประชาธิปไตยเดมาก๊อก ประชาธิปไตยเดมาก๊อก คือประชาธิปไตยรวมแก๊งลากไป ในขณะที่พวกนิยมประชาธิปไตยกินได้ ยึดหลักเงินไม่มา กาไม่เป็น ก็เป็นช่องให้พวกประชาธิปไตยเดมาก๊อก ที่รวมตัวเป็นขบวนการ แม้ไม่มาก แต่มากกว่าพวกที่มาก แต่ไม่ออกไปใช้สิทธิ์ แล้วพวกเดมาก๊อกที่น้อยแต่มากก็ชนะไป และอ้างว่าประชาชนส่วนใหญ่เลือกผมมา สังเกตได้ว่า ตอนนี้ทุกอย่างจะลากไปลงระบบเลือกตั้ง กระทั่งจะให้เลือกผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัด เพราะกลุ่มคนที่ฉลาดและล้ำลึกกว่า เห็นช่องแล้วว่า ในสังคมที่ฉลาดแค่ไถมือถือ อะไรที่เลวสุดขั้ว ชั่วสุดขีด จะยึดครองพื้นที่สมองกลวง และได้รับการยอมรับว่าเท่ เป็นของใหม่ทางความคิดที่สังคมเปิดรับ ขนาดป้าแตนลุงพล สื่อโทรทัศน์ทุกช่อง ยังแย่งกันเสนอข่าวดังด้อยจรรยาคิด ครอบงำสังคมชาติ เป็นธุรกิจสร้างรายได้น่าอัปยศ เมื่อกระเทาะเปลือกเห็นแก่นสังคมชาติอย่างนี้แล้ว แปลกตรงไหนที่จะมีขบวนการสามนิ้วล่มชาติล้มสถาบัน หลายประเทศในอาเซียน เอเชีย ที่ล้มแล้วลุก ในขณะที่ไทยเราลุกไม่เคยล้ม เราลุกแต่ไม่เคยยืนได้สักที ในขณะที่ประเทศที่เขาล้มอย่างเกาหลีใต้ ไต้หวัน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ เวียดนาม เขาเคยล้มชนิดพังราบมาก่อน และเขาแปลงความเจ็บปวดร่วมกันของคนในชาติเป็นพลัง รวมแรงร่วมใจ ร่วมเสียสละ ร่วมศรัทธาในความเป็นชาติ สร้างประเทศที่พังราบขึ้นมาใหม่ ย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบ ปี ประเทศเหล่านั้นคือนรกบนดิน ในขณะที่ไทยคือสวรรค์บนชั้นฟ้า แล้วย้อนมาวันนี้ ประเทศเหล่านั้น ด้วยพลังเจ็บปวดร่วมกัน เขาช่วยกันพลิกนรกเป็นสวรรค์ ส่วนของเราประเทศก้าวไปอีกขั้น สู่สวรรค์ของการคอร์รัปชัน และการรับจ้างนอกชาติ ล่มบ้าน ล้มสถาบัน แถมเกิดสวรรค์บนดินขึ้นกลางกรุง เรียกว่าวิมานรอยัลสวีทชั้น สิบสี่ เป็นที่สถิตของนักโทษเทวดาณชินวัตร เป็นประชาธิปไตยน้ำวนในกระถางน้ำล้างเท้าอย่างนั้นจริงๆมาค่อนศตวรรษละ ดำปีเต็มไปด้วยไอตัวร้อยขา สังคมเขลาก็ยังกรอกใส่ขวดไปกิน ดื่ม บูชา บอกว่านี่เป็นน้ำประชาธิปไตย กินก็ได้ ลมชาติก็ได้ ขลังที่สุด เออ ดี ในหมู่คนเขลา มีเขลามากกว่า ยุคลุงตู่สีเขียวตลอดสาย ห้าสิบเก้า บาทว่าแพงไป แต่ตอนนี้ตั้งแต่ สอง มกราคม หกเจ็ด เป็นต้นไป หกสิบสอง บาท รับได้ ไม่แพง ไม่แพง เพราะชัชชาติเศรษฐาคือประชาธิปไตยคุณภาพประเทศที่เลือกกันมากับมือ วันนี้นิ้วพาจิ้มแป้นคอมตรงไหน ผมก็ไปตามเรื่อยเปื่อย อย่าถือสากันนะ ช่วงนี้ผมอาจคุยคนเดียว อ่านคนเดียวก็เป็นได้ เพราะท่านคงไปปีใหม่ไหนต่อไหนกันแล้ว เห็นข่าวว่าสายเอเชียไปเหนือ สายมิตรภาพไปอีสาน รถเป็นตะขาบเลื้อยตามกันไปยาวเป็นสิบถึงยี่สิบกิโลเมตร ไม่เป็นไรหรอก ขาไปน่ะ อะไรอะไรมันก็สนุกทั้งนั้น ยิ่งช้ายิ่งปลอดภัย ช้าหน่อย แต่ถึงจุดหมายปลายทางแน่ ดีที่สุด ไปเร็วแล้วลงข้างทางไม่เอานะครับ ไม่เอา ผมเห็นในโซเชียลมีบางคนโพสต์ จะไม่แวะเติมน้ำมัน ไม่เข้าห้องน้ำปั๊มยี่ห้อนั้นนี้ ไหนว่าเติมน้ำมันไม่เต็มลิตร โถ แวะเถอะนะ ไม่เติมไม่มีใครว่า แต่ถ้าไม่ฉี่แล้วจะหาว่าผมไม่เตือน อันไว้นานๆ น้ำกระเพาะปัสสาวะไปเบียดทับไต เรื่องง่ายๆตัวเองนั่นแหละ ทำให้มันยาก มันจะเจ็บปวดทรมานถึงตายเอาได้ง่ายๆ ขอร้อง อย่าประชดด้วยวิธีนี้ ขอบอก เรื่องน้ำมันไม่เต็มลิตรนั่นน่ะ ผมเคยเจอมาก่อน และสงสัยเหมือนกัน สอบถามผู้รู้ เขาบอกไม่ใช่เพราะเขาเติมไม่เต็มลิตรหรอก เขาอธิบายว่าส่วนใหญ่เติมน้ำมันปุ๊บ จะสั่งเด็กเต็มถัง เด็กก็เอาหัวจ่ายมาจอกกดปล่อยน้ำมัน แล้วก็นั่งดูตัวเลขว่ากี่บาทกี่ลิตรแล้ว เวลาจะเต็มถัง สมมุติ เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท พอ เก้าร้อยเก้าสิบ เด็กจะกดทีละจึ๊ก จึ๊ก จนถึง หนึ่งพัน บาทก็หยุด ปิดฝาถังน้ำมันที่รถ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าตัวเลขจำนวนน้ำมัน เขาบันทึกจากต้นทาง คือจากถังใต้ดิน สู่ตัวมิเตอร์บันทึกจำนวนไปสู่สายหัวจ่าย นั่นคือน้ำมันที่เติมลงถังรถ กับน้ำมันที่ส่งผ่านมิเตอร์สู่สายจ่าย มันจะมีส่วนต่างกันอยู่ เรียกว่าน้ำมันค้างสาย เพราะที่จ่ายมาจากถังต้นทางมันครบลิตร แต่พอเดินมาตามสายหัวจ่าย ขณะกดจ่ายน้ำมันก็ไหลเรื่อยๆ พอกดหยุดเพราะเต็มถัง น้ำมันที่ออกมาแล้วส่วนหนึ่งมันก็ค้างอยู่ในสาย มันก็เลยเป็นเรื่อง น้ำมันไม่ครบลิตร ทีหลังผมเลยแก้ปัญหา เรารู้นี่ว่ารถเราเต็มถังกี่ลิตร สมมุติยี่สิบลิตร จากที่เคยเต็มถังก็บอกว่าสิบห้าลิตร ทีนี้แหละ สิบห้าลิตรเป็นสิบห้าลิตร เพราะสิบห้าลิตรเป๊ะ เด็กก็หยุด ถังยังพร่อง จึงไม่มีจิก จิก แบบคะยั้นคะยอให้เต็มทีละบาทสองบาทอีก ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟัง เชื่อไม่เชื่อไม่ว่ากัน เพราะผมก็ไม่เคยเอาเครื่องไปวัดตอนเติมน้ำมันแต่ละครั้งสักที เพียงคิดตามทฤษฎีการลักน้ำตอนน้ำมันรถหมดกลางทาง ดูดจากอีกคันไปเติมอีกคัน มันไหลเอง แล้วตอนหยุดมันจะเหลือส่วนหนึ่งค้างอยู่ในสาย ปั๊มน้ำมันยุคนี้ การขายน้ำมันมันกลายเป็นเรื่องธุรกิจบริการไปแล้ว เพราะกำไรแทบจะไม่มี อย่างปั๊มปตท โอ อาร์ เขาขายอาหาร ขายกาแฟอเมซอน บริการความสะดวกสบาย ขายสินค้าชุมชน ปีๆกำไรมากกว่าขายน้ำมัน เรื่องน้ำมันปั๊ม ถ้าจะโกงมันโกงยาก ไม่คุ้ม เพราะทางการมีมาตรการควบคุม ตรวจสอบยิบ ถึงได้เป็นร้อยล้านพันล้าน ก็ไม่คุ้มที่ต้องเสี่ยงกับการเสียชื่อ เสียความเชื่อถือ เพราะกว่าจะสร้างชื่อสร้างแบรนด์มาได้ เขาต้องใช้เงินระดับแสนแสนล้าน พรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด ธันวา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอส่งวันนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปูนปูน เปลวสีเงิน สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก